ข่าวด่วนจากระนองระยองยะลาที่จังหวัดระนองระยองยะลาได้มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กและยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่เพราะยักษ์เล็กตอนเช้าจะฟาดผัดฟักเย็นจะฟาดฟักผัดระนองระยองยะลาจึงได้แต่หวาดวิตกว่ายักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กจะเข้ามาทำร้ายส่งทหารถือปืนเบิกปูนไปโบกตึกเพราะปูนโบกตึกที่ทหารถือปืนแบกมานั้นอาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีข้างบ้านตามีเลี้ยงหอยตามอยเลี้ยงหมีซึ่งหมีของตามอยไปกัดหอยของตามีและยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดกับยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีจึงกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันจึงพาบริษัทกำจัดจำกัดมหาชนให้มากำจัดโดยวิธีที่จะทำคือชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำเพื่อเมื่อเช้ากินผัดฟักเย็นกินฟักผัดหมูหมึกกุ้งเอาไปหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง แล้วจึงบอกให้พ่อบอกกับแม่ว่าให้พี่ซึ่งเป็นน้องของคุณย่าให้หาปู่ที่เป็นทวดของคุณลุงลูกแม่ยายของอาที่อยู่ระนองระยองยะลามาช่วยด่วน